สวัสดีค่ะ อภิรดีหันพงศ์กิติกูลจากกลุ่มวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์น้ำจืด กองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดค่ะ งานวิจัยเรื่องความหลากหลายทางพันธุกรรมกับพันธุปฏิทรรศน์ของการระบาดปลาหมอสีคางดำในประเทศไทย ประกอบด้วยผู้วิจัยร่วมทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันคือ ท่านผู้เชี่ยวชาญวงศ์ปฐมกมลรัตน์ คุณทิวารัตน์เฉลิมเกียรติลีลา และคุณสุภาพรชาวสวนค่ะ การแพร่กระจายของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นอันเนื่องมาจากการนำเข้าของมนุษย์นับเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศในปัจจุบัน ประเทศไทยมีการนำเข้าชนิดพันธุ์ต่างถิ่นจำนวนมากมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งพืชและสัตว์บกสัตว์น้ำ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อาหาร การสาธารณสุขและการพักผ่อนชนิดพันธุ์ต่างถิ่นหลายๆชนิดมีการตั้งถิ่นฐานและขยายพันธุ์จำนวนมากในธรรมชาติ นั่นเป็นเพราะเขามีความสามารถในการแพร่พันธุ์ มีความสามารถในการปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี รวมถึงกินอาหารได้หลายรูปแบบ รวมถึงมีความสามารถในการแข่งขัน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้สัตว์น้ำต่างถิ่นประสบความสำเร็จในการจัดตั้งประชากรและเกิดเป็นปัญหากลายเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานค่ะ ปลาหมอสีคางดำหรือ black chin tilapia จัดอยู่ในกลุ่มปลานิล มีถิ่นกำเนิดในประเทศแถบแอฟริกาตะวันตก พบแพร่กระจายทั่วไปในบริเวณทะเลสาบน้ำเค็มและบริเวณชายฝั่งค่ะ สัตว์น้ำชนิดนี้มีการนำเข้าไปในหลายประเทศ ทั้งในทวีปยุโรป อเมริกา และเอเชีย และมีรายงานว่าเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นที่รุกรานในรัฐฟลอริดาของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สำหรับประเทศไทยมีประวัติการนำเข้าในปี 2553 โดยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ขอนำเข้าเพื่อทดลองเพาะเลี้ยงในฟาร์มทดลอง บริเวณจังหวัดสมุทรสงคราม ต่อมามีรายงานการแพร่ระบาดในปี 2555 ซึ่งพบครั้งแรกที่จังหวัดสมุทรสงคราม ต่อมาพบการแพร่ระบาดในพื้นที่อื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันได้แก่สมุทรสงครามเพชรบุรีและพื้นที่ที่ไกลออกไป เช่น จังหวัดระยอง ชุมพร และประจวบคีรีขันธ์ โดยจำนวนปลาหมอสีคางดำที่พบในแต่ละพื้นที่มีจำนวนมาก และมีการเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็ว จนจัดว่าเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นที่รุกรานที่มีลำดับความสำคัญสูง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัยของสัตว์น้ำพื้นเมืองและระบบนิเวศแหล่งน้ำ รวมถึงกิจกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกร ที่เพาะเลี้ยงแบบกึ่งพัฒนาค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ภาครัฐจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีมาตรการการจัดการโดยเร็วทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นชนิดนี้ เพื่อควบคุม ป้องกัน และกำจัดออกจากแหล่งน้ำธรรมชาติและพื้นที่การเกษตรค่ะ มาดูกันว่าเมื่อสัตว์น้ำต่างถิ่นถูกนำมาเลี้ยงในสิ่งแวดล้อมใหม่ โครงสร้างทางพันธุกรรมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรนะคะ ประชากรจากแหล่งกำเนิดมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูง จะแสดงในภาพของความหลากหลายของสีเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นเนี่ยเมื่อถูกนำเข้ามาในสิ่งแวดล้อมใหม่เนี่ยการนำเข้ามาอาจจะนำมาในปริมาณน้อยหรือนำเข้ามาเพียงครั้งเดียว มีโอกาสที่ความหลากหลายทางพันธุกรรมจะลดลงและประชากรก็จะถูกลดขนาดลงอันเนื่องมาจากประชากรที่นำเข้ามีจำนวนน้อย ตรงนี้จะเรียกว่า founder effect นะคะ สัตว์น้ำอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ซึ่งมีแรงกดดันมากมายในช่วงแรกของการตั้งประชากร ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกับประชากรพื้นเมืองที่มีอยู่ ทั้งการแข่งแย่งที่อยู่อาศัยและแข่งแย่งอาหาร หรืออุณหภูมิที่แตกต่างไปจากแหล่งที่เขามา สภาพแวดล้อมเดิม สภาพแวดล้อมใหม่ และเชื้อโรคเจ้าบ้านนะคะ รวมถึงสัตว์น้ำผู้ล่าในแหล่งน้ำใหม่เนี่ยเหล่านี้เนี่ยล้วนทำให้ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นต้องมีการปรับตัวค่ะ สมาชิกบางส่วนปรับตัวไม่ได้ก็อาจจะตายไปนะคะ ซึ่งกว่าจะผ่านขั้นตอนนี้ไปถึงขั้นตอนของการขยายจำนวนอาจจะประสบปัญหามากมาย เช่น ความหลากหลายทางพันธุกรรมลดลงหรือสูญเสียความหลากหลายทางพันธุกรรมลง อันเนื่องมาจากการถูกเคลื่อนย้ายไปสร้างประชากรใหม่จากพ่อแม่เพียงไม่กี่คู่ที่นำเข้ามานะคะ ในขณะที่บางชนิดค่ะเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องปรับตัวมากหรือสามารถขยายประชากรได้เลยเมื่อถึงระยะเจริญพันธุ์ถึงวัยเจริญพันธุ์นะคะ สัตว์น้ำบางส่วนก็อาจจะมีโอกาสเผชิญกับปัญหาคอขวดหรือเรียกว่า bottleneck event นะคะ ปรากฏการณ์คอขวดก็คือการที่ประชากรลดขนาดลงอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุใดๆก็ตามนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของความถี่อัลลีลในกลุ่มประชากรอย่างรวดเร็ว หรืออาจจะทำให้เกิดการขาดหายไปของอัลลีลนะคะ ทั้งหมดนี้จะส่งผลให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมลดลง และทำให้เกิดประชากรใหม่ที่มีโครงสร้างทางพันธุกรรมเนี่ยแตกต่างไปจากแหล่งกำเนิดค่ะ ซึ่งในธรรมชาติแล้วเนี่ยปรากฏการณ์ bottleneck event เนี่ยจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ค่ะ ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นจำนวนมากสามารถแพร่กระจายพันธุ์ในสิ่งแวดล้อมใหม่ได้เป็นอย่างดี แม้ว่าจะมีการนำเข้ามาเพียงจำนวนไม่มาก และมีความหลากหลายทางพันธุกรรมค่อนข้างต่ำ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าพันธุปฏิทรรศน์หรือ genetic paradox ซึ่งใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่ชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ซึ่งมีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำ มีโอกาสที่จะสูญหายสูง แต่กลับสามารถประสบความสำเร็จในการสร้างประชากรได้ดีในแหล่งน้ำใหม่ จนกลายเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานในที่สุดค่ะ เครื่องหมายพันธุกรรมที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้นะคะ Microsatellite DNA เป็นส่วนหนึ่งของ DNA ที่ปรากฏกระจายทั่วไปในจีโนมของสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์เบสซ้ำสั้นๆเรียงกัน มีอัตราการผันแปรทางพันธุกรรมค่อนข้างสูงในแต่ละตำแหน่งจึงเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ระดับประชากรที่มีความใกล้ชิดกันมากได้ และเป็นที่นิยมใช้ในการศึกษาพันธุศาสตร์ประชากร ใช้ประเมินความหลากหลายทางพันธุกรรมของสัตว์น้ำและสถานภาพของประชากรปลาในธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษาครั้งนี้ก็เพื่อศึกษาลักษณะโครงสร้างทางพันธุกรรมและความหลากหลายทางพันธุกรรมของปลาหมอสีคางดำที่แพร่กระจายในประเทศไทย และวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมของกลุ่มประชากรที่พบ รวมถึงประเมินปัจจัยต่างๆที่เป็นปัจจัยสนับสนุนในการแพร่กระจายของปลาหมอสีคางดำในประเทศไทยค่ะ เราทำการรวบรวมตัวอย่างครีบของปลาหมอสีคางดำจากพื้นที่ที่พบการแพร่กระจายทั้งหมด 5 จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และจังหวัดระยอง รวมทั้งหมด 7 จุดสำรวจดังภาพค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำตัวอย่างครีบมาสกัด DNA และเพิ่มปริมาณ DNA ด้วยปฏิกิริยา Polymerase Chain Reaction หรือที่รู้จักกันดีว่าปฏิกิริยา PCR นะคะ เราทำการแยกขนาดชนิด DNA ด้วยเทคนิค Electrophoresis ใน Acrylamide Gel แล้วนำมาอ่านขนาดของอัลลีลโดยเปรียบเทียบกับเครื่องหมาย DNA มาตรฐานค่ะ ข้อมูลที่ได้นะคะ เราจะนำมาประเมินโครงสร้างทางพันธุกรรมว่ามีการแบ่งออกเป็นประชากรย่อยหรือไม่ และแต่ละประชากรย่อยนั้นมีความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมกันอย่างไร รวมถึงศึกษาความถี่อัลลีลในแต่ละตำแหน่งของประชากร มีการประเมินความหลากหลายทางพันธุกรรมของประชากรนะคะ ทดสอบสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์ก ประมาณขนาดประชากรสืบพันธุ์ และวิเคราะห์หลักฐานของการเกิดปรากฏการณ์คอขวดค่ะ ผลการศึกษาโครงสร้างทางพันธุกรรมของประชากรปลาหมอสีคางดำที่แพร่กระจายในประเทศไทยนะคะ มีค่าประมาณสัมประสิทธิ์ FST หรือค่าทีต้าค่อนข้างสูง คือเท่ากับ 0.3437 ซึ่งชี้ให้เห็นว่าประชากรปลาหมอสีคางดำในประเทศไทย มีการแบ่งเป็นประชากรย่อยหรือมีความแตกต่างทางพันธุกรรมระหว่างกลุ่มประชากรค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็สอดคล้องกับค่าระยะห่างทางพันธุกรรม ซึ่งมีค่าอยู่ที่ประมาณ 0.3526 ถึง 0.7301 ค่ะ การจัดกลุ่มความคล้ายคลึงทางพันธุกรรมของกลุ่มประชากรปลาหมอสีคางดำที่แพร่กระจายในประเทศไทยด้วยวิธี UPGMA และวิธี MDS ซึ่งคำนวณจากระยะห่างทางพันธุกรรมนะคะ พบว่าเราสามารถแบ่งกลุ่มประชากรออกได้เป็น 2-3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ประชากรจากภาคตะวันออกหรือจังหวัดระยองเนี่ย พบว่าแยกออกจากกลุ่มอื่นๆอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนกลุ่มของภาคกลางและกลุ่มภาคใต้ไม่แตกต่างกันมากนัก และมีความแตกต่างทางพันธุกรรมเฉลี่ยอยู่ในระดับปานกลางค่ะ อย่างไรก็ตามการที่ประชากรภาคตะวันออกเนี่ยแยกออกจากกลุ่มประชากรอื่นๆทำให้เรายังไม่สามารถตัดประเด็นในเรื่องของการนำเข้าคนละครั้งกับกลุ่มประชากรอื่นๆไปได้นะคะ กราฟด้านขวาเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าสัตว์น้ำมีการอพยพไปมาหาสู่กัน ประชากรที่อยู่ใกล้กันก็จะมีความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมมากกว่าประชากรที่อาศัยอยู่ไกลออกไปนะคะ แต่การศึกษาครั้งนี้เราไม่พบแพทเทิร์นความสัมพันธ์ระหว่างระยะห่างทางภูมิศาสตร์ และระยะห่างทางพันธุกรรม ชี้ให้เห็นว่าการแพร่กระจายของปลาหมอสีคางดำที่แพร่ไปจังหวัดต่างๆ ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปเช่นระยอง ประจวบคีรีขันธ์และชุมพรเนี่ยน่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์มากกว่าการแพร่กระจายเองโดยธรรมชาติ ซึ่งผู้วิจัยพบว่าพื้นที่ที่พบการแพร่ระบาดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งอย่างหนาแน่นค่ะ การศึกษาความถี่อัลลีลของไมโครแซทเทลไลท์ในประชากรปลาหมอสีที่แพร่กระจายในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนะคะ ในภาพเนี่ยแนวตั้งก็จะเป็นผลการวิเคราะห์ในแต่ละตำแหน่งไมโครแซทเทลไลท์ในขณะที่แนวขวางก็คือกลุ่มประชากรที่เราศึกษาแต่ละประชากร การที่มีความถี่อัลลีลเดียวกันเกิดขึ้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการถ่ายทอดอัลลีลไปสู่กันและกัน หรือมีความสัมพันธ์กันในเชิงพันธุกรรมนะคะ เช่น กรณีพ่อแม่ถ่ายทอดอัลลีลไปสู่รุ่นลูก เขาก็จะพบอัลลีลที่เหมือนกัน ในขณะที่การที่มีอัลลีลแตกต่างออกไปนั้นน่ะก็จะหมายถึงการที่มีแหล่งที่มาที่ไปที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ผลการศึกษาครั้งนี้พบว่าขนาดอัลลีลส่วนใหญ่นะคะ ทุกตำแหน่งเนี่ยมีขนาดอยู่ในช่วงขนาดเดียวกันนะคะ ยกเว้นกลุ่มประชากรปลาหมอสีที่พบแพร่ระบาดที่แม่น้ำประแสจังหวัดระยองเนี่ยค่ะ พบความถี่อัลลีลที่แตกต่างไปจากแหล่งน้ำอื่นๆในหลายตำแหน่งค่ะ ผลการศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรมของประชากรปลาหมอสีคางดำแต่ละประชากรย่อยได้แก่จำนวนอัลลีลเฉลี่ยต่อตำแหน่ง ค่า allelic richness และค่าสังเกต heterozygosity นะคะ มีค่าต่ำในทุกประชากรค่ะ ซึ่งถ้าหากประเมินในภาพรวมของไทยเนี่ยเราก็จะพบว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยมีค่าใกล้เคียงกับประชากรธรรมชาติในแถบแอฟริกาตะวันตกซึ่งเป็นแหล่งที่มานะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่าความหลากหลายทางพันธุกรรมของสัตว์น้ำต่างถิ่นเนี่ยจะมากหรือน้อยเนี่ยเป็นไปได้ด้วยกัน 2 ปัจจัยก็คือปริมาณสัตว์น้ำที่นำเข้าและจำนวนครั้งที่นำเข้ามาในประเทศค่ะ ส่วนการที่ประชากรย่อยทั้ง 5 ประชากรนะคะ มีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการที่นำจำนวนปลาหมอสีคางดำไปในแต่ละพื้นที่ไม่มากนักนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับขนาดประชากรสืบพันธุ์ที่เราพบว่ามีขนาดเล็กนะคะ โดยมีค่าเฉลี่ยตั้งแต่ 1.3 ถึง 34.2 ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าจำนวนสมาชิกที่สามารถส่งต่อสารพันธุกรรมไปยังรุ่นลูกรุ่นถัดไปเนี่ยค่ะ มีน้อยมากค่ะ ทุกประชากรที่ศึกษานะคะ พบการเบี่ยงเบนจากสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กในลักษณะที่มีค่า heterozygosity ต่ำกว่าค่าที่คาดหมายอย่างมีนัยสำคัญ และสอดคล้องกับค่า FIS ที่มีค่าบวกทุกประชากรค่ะ นอกจากนี้เราไม่พบหลักฐานของการเกิดปรากฏการณ์คอขวดหรือ bottleneck event ในตัวอย่างทุกประชากรค่ะ มาถึงส่วนของวิจารณ์ผลนะคะ ผลการศึกษาที่พบว่าประชากรปลาหมอสีคางดำที่แพร่กระจายในประเทศไทยมีค่าความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำ ประชากรที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ยังพบว่ามีความแตกต่างของความถี่อัลลีล ประกอบกับการที่ไม่มีความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ระหว่างประชากรย่อย จึงมีความเป็นไปได้ว่ากลไกการแพร่กระจายของปลาหมอสีคางดำที่แพร่ระบาดไปยังจังหวัดต่างๆ ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปนะคะน่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์มากกว่าการแพร่กระจายเองโดยธรรมชาติ ซึ่งอาจจะเป็นการตั้งใจหรือนำไปทดลองเพาะเลี้ยงแล้วหลุดลอดลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือติดไปกับพันธุ์สัตว์น้ำชนิดอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้ค่ะ ความแตกต่างทางพันธุกรรมของประชากรแต่ละจังหวัดน่าจะเกิดจากกลไกของ genetic drift นะคะ ซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ฟาวเลอร์ที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะคะ คือการที่นำปลาเนี่ยถูกนำไปปล่อยในแต่ละพื้นที่ใหม่เนี่ยในปริมาณน้อยนะคะ และขาดการแลกเปลี่ยนระหว่างพันธุกรรมระหว่างประชากรนะคะ ซึ่งผลการทดสอบในการศึกษาครั้งนี้ไม่พบปรากฏการณ์คอขวดในทุกประชากร นั่นก็ช่วยยืนยันสมมติฐานดังกล่าวได้ค่ะผลความแตกต่างของประชากรโดยเฉพาะระหว่างประชากรกลุ่มภาคตะวันออกกับประชากรอื่นๆเนี่ยทำให้เรายังไม่สามารถตัดประเด็นในเรื่องของการนำเข้ามาคนละครั้งกับประชากรกลุ่มอื่นๆออกไปได้นะคะ ผลการศึกษาครั้งนี้ยังไม่สามารถระบุแหล่งกำเนิดของการแพร่กระจายปลาหมอสีคางดำในประเทศไทยได้เนื่องจากการวิเคราะห์โครงสร้างความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมเนี่ยไม่มีนัยสำคัญ ประกอบกับขาดตัวอย่างอ้างอิงของประชากรที่นำเข้านะคะทำให้การพิสูจน์แหล่งกำเนิดเนี่ยเป็นไปได้ยากมากขึ้นค่ะ การศึกษาเพื่อทดสอบประวัติการนำเข้าและแหล่งกำเนิดของปลาหมอสีคางดำเนี่ยอาจจะทำได้โดยการใช้เครื่องหมายพันธุกรรมที่มีประสิทธิภาพและนิยมใช้ในการศึกษาด้านวิวัฒนาการนะคะ เช่นไมโตคอนเดรียล DNA ในตำแหน่ง D loop ค่ะ เอสโซปและคณะได้อธิบายไปว่าการเกิดพันธุปฏิทรรศน์สำหรับชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ลุกลามเนี่ยจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ 3 ประการด้วยกันคือ 1. ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นนั้นๆจะต้องผ่านปรากฏการณ์คอขวดหรือปรากฏการณ์ที่ จำนวนประชากรลดลงอย่างรวดเร็วทำให้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมลดลงนะคะ จากนั้นประชากรก็จะต้องรอดชีวิตจากปัญหาต่างๆ เหล่านั้นที่เกิดจากการที่เขามีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำ ประชากรที่รอดชีวิตนั้นสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่และตั้งประชากรใหม่ได้ กรณีของปลาหมอสีคางดำในประเทศไทยเนี่ยเราไม่พบปรากฏการณ์คอขวดในทุกตัวอย่างนะคะ ดังนั้นการแพร่กระจายของปลาหมอสีคางดำเนี่ยจึงไม่สามารถอธิบายด้วยปรากฏการณ์การเกิดพันธุปฏิทรรศน์ถึงแม้ว่าประชากรที่แพร่ระบาดจะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำก็ตามค่ะ ความสำเร็จในการจัดตั้งประชากรและการแพร่ระบาดของปลาหมอสีคางดำในประเทศไทยเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจากความสามารถในการแข่งขันและการปรับตัวของปลาชนิดนี้ค่ะ ปลาหมอสีคางดำมีความได้เปรียบสัตว์น้ำที่มีอยู่เดิมในพื้นที่นั้นๆนะคะ และคุณสมบัติที่ส่งผลให้ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งประชากรและแพร่ระบาดได้เนี่ยก็เนื่องมาจากปลาหมอสีคางดำสามารถสืบพันธุ์วางไข่ได้เร็วนะคะ ขนาดแรกเริ่มสืบพันธุ์มีขนาดค่อนข้างเล็ก นั่นหมายถึงปลาขนาดเล็กก็สามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ รวมถึงเพศเมียมีไข่มากค่ะ ปริมาณไข่เฉลี่ยอยู่ที่ 500 ฟองนะคะ สามารถผสมพันธุ์ได้ทุกๆ 22 วันและวางไข่ได้ตลอดปี รวมถึงระยะเวลาที่ใช้ในการฟักไข่ก็มีระยะเวลาสั้นมากเพียง 14 วันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเพศผู้ยังมีพฤติกรรมในการดูแลตัวอ่อนโดยอมไข่นะคะ ไว้ในปากแล้วก็ฟักให้เป็นตัวทำให้อัตรารอดของลูกปลาเนี่ยมีค่าค่อนข้างสูง มากไปกว่านั้นปลาหมอสีคางดำสามารถกินอาหารได้ทุกรูปแบบ กินอาหารได้ทั้งแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์กุ้งปูหอยปลาและไข่ปลาเป็นอาหาร รวมถึงเขามีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลายค่ะ สามารถอาศัยและสืบพันธุ์ได้ในความเค็มช่วงกว้าง แล้วก็ทนเค็มได้มากถึง 30 ppt ด้วยกัน ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะเอื้อต่อการแพร่ขยายพันธุ์ของประชากรปลาหมอสีคางดำได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์เช่นในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกรค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ ผลการศึกษาการแพร่กระจายของปลาหมอสีคางดำในประเทศไทยชี้ให้เห็นแล้วว่า ความหลากหลายทางพันธุกรรมอาจจะไม่สามารถใช้ในการทำนายโอกาสของการลุกลามในสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ได้ เราพบว่าทุกประชากรย่อยของปลาหมอสีคางดำมีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำ และมีขนาดประชากรสืบพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการดำรงอยู่ของประชากรปลาหมอสีคางดำอยู่ในภาวะเสี่ยง แต่ในทางกลับกัน สัตว์น้ำชนิดนี้สามารถประสบความสำเร็จในการแพร่กระจายพันธุ์และกลายเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นที่ลุกรานของประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการพิจารณาและการควบคุมการนำเข้าชนิดพันธุ์สัตว์น้ำต่างถิ่น ซึ่งควรมีการพิจารณาดำเนินการอย่างรอบคอบดังนี้ค่ะ การนำเข้าชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ถึงแม้จะนำเข้าเพียงปริมาณน้อย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ปลอดภัยจากการลุกราน ความสามารถในการปรับตัว ความทนทาน พฤติกรรม ชีววิทยาการกินอาหาร และการสืบพันธุ์ของสัตว์น้ำเหล่านั้นต่างหาก ที่มีส่วนสำคัญต่อการแพร่กระจายเป็นอย่างมาก ดังนั้นในกระบวนการพิจารณาการนำเข้าสิ่งมีชีวิตต่างถิ่น จึงควรจะต้องพิจารณาข้อมูลชีววิทยาและประวัติการลุกรานในพื้นที่อื่น ๆ เป็นสำคัญค่ะ กระบวนการควบคุมภายหลังการนำเข้าเป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยให้การควบคุมการแพร่กระจายของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นได้ จึงควรมีการเก็บตัวอย่างอ้างอิงของสัตว์น้ำที่นำเข้าเพื่อเปรียบเทียบกับประชากร หากเกิดการแพร่ระบาดในอนาคต รวมถึงจัดทำทะเบียนการครอบครองและหรือการนำเข้าชนิดพันธุ์สัตว์น้ำต่างถิ่นอื่นนะคะ รวมถึงการติดตามการตรวจสอบการแพร่กระจายและนำไปสู่การบังคับใช้ทางกฎหมายในการลงโทษผู้ที่ทำให้เกิดการหลุดรอดของสัตว์น้ำต่างถิ่นที่เป็นอันตรายลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ นอกจากนี้ก็ควรมีการพัฒนาเทคนิคทางพันธุศาสตร์ ในการติดตามร่องรอยการแพร่กระจายของสัตว์น้ำต่างถิ่นจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งสามารถทำได้โดยเทคนิคที่เรียกว่า environmental DNA หรือ eDNA ค่ะ เทคนิคนี้จะช่วยให้การตรวจพบการเพิ่มปริมาณที่ผิดปกติ สามารถตรวจพบได้แต่เนิ่นๆ เพื่อการควบคุมและการกำจัดได้อย่างทันท่วงที ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ